คินสึงิจะมีปรัชญาเกี่ยวกับการซ่อมแซม เป็นแนวคิดที่ว่าความไม่สมบูรณ์เป็นความงามอย่างหนึ่ง เอาประวัติศาสตร์ ส่วนที่เคยแตกหักแตกร้าว มาเป็นส่วนหนึ่งของตัวเราของวัตถุชิ้นนั้น แล้วเราก็ซ่อมแซมมันเยียวยามัน ด้วยการเดินเส้นสีทองลงไป มันเข้ากับประวัติศาสตร์ของประเทศเราซึ่งเคยผ่านการสูญเสีย มาหลายครั้ง แล้วเราก็คิดว่าการที่คนรุ่นใหม่จะจดจำประวัติศาสตร์ จะไม่ลืมประวัติศาสตร์ เราคิดว่ามันมีความสำคัญ เราก็เลยเริ่มทำจากภาพ หก ตุลา
ภาพถ่ายการเมืองอดีตและปัจจุบันที่ขาดเป็นสองส่วน กลับมาต่อกันได้ด้วยยางรักญี่ปุ่น ผสมผงสีทอง ขับรอยแยกให้เด่นชัด ตามแบบศิลปะการซ่อมภาชนะของญี่ปุ่น นี่คือศิลปะชุด The Will to Remember ของไพลิน ชรินทร ราชุรัชตะ ที่คณะทำงาน World Press Photo สองพันยี่สิบสอง ให้ความเห็นว่าสื่อสารได้อย่างเป็นสากล ไม่ว่าคนชนชาติไหนก็เข้าใจความหมายของการซ่อมแซม ส่งให้เธอเป็นช่างภาพหญิงไทยคนแรกที่คว้ารางวัล World Press ประเภท Open Format ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และหมู่เกาะแปซิฟิก โดยผลงานศิลปะที่สื่อการเชื่อมต่อรอยร้าวประวัติศาสตร์การเมืองไทย ยอมรับการมีอยู่เพื่อเรียนรู้ปัจจุบัน เดินสายไปแสดงมากกว่า สิบ ประเทศทั่วโลก แต่ผ่านมาแล้ว ห้า เดือนยังไม่มีโอกาสแสดงในไทย
เหมือนกับในอดีตที่ภาพ หก ตุลาได้รับรางวัลพูลิเซอร์ แต่ไม่สามารถแสดงในไทยได้ ครั้งนี้ช่างภาพไทยที่ได้รับรางวัล World Press ภาพข่าวโลก ซึ่งพูดถึงเรื่อง หก ตุลาเหมือนกัน แล้วก็เสริมด้วยเรื่องคนรุ่นใหม่ด้วย ก็ไม่สามารถ ไม่ไม่ยังไม่มีทุนไม่มีพื้นที่สนับสนุน ในตรงนี้อะค่ะอืมซึ่งเราคิดว่า สถานการณ์แบบนี้มันก็เล่าเรื่องของประเทศไทยได้มากเหมือนกันว่า บ้านเราอ่ะมีอะไรที่กดทับการสร้างสรรค์งานศิลปะอยู่
ย้อนไป สิบแปด ปีก่อนค่ะ ภาพช่างภาพสาวพี่ไพลินนะคะ ถือกล้องลงถนนค่ะ ก็จะเป็นการถ่ายภาพแนว street fashion เสียส่วนใหญ่ แต่ทุกวันนี้แนวคิดการทำงานเปลี่ยนแปลงไปในช่วง สาม ปีมานี้นะคะ การแบกกล้องลงเดินแบบนี้เนี่ยก็จะเน้นเนื้อหาค่ะ เรื่องของสังคมการเมืองเสียมากกว่าค่ะ
เส้นทางช่างภาพของไพลิน ชรินทร ราชุรัชตะ ขยับจากถ่ายภาพแฟชั่นให้นิตยสารวัยรุ่นชื่อดัง สู่งานแนวจิตวิทยา และวิพากษ์สังคมการเมือง เมื่อพบว่าเรื่องการเมืองส่งผลกระทบได้รอบตัว โดยในเดือนนี้ยังเป็นเดือนที่เธอจะได้บอกเล่ามุมมองต่อเหตุการณ์ หก ตุลา ผ่านงานศิลปะที่กินใจแกลเลอรี่ วันที่ ยี่สิบสอง และ สามสิบ ตุลาคมนี้ระหว่างที่ผลงานรางวัล World Press Photo สองพันยี่สิบสอง ยังเดินหน้าแสดงอยู่ที่ออสเตรีย เยอรมนี เดนมาร์ก ฮังการี แคนาดา สิงคโปร์ และหากเวทีไม่ได้มาเปิดนิทรรศการในไทยอย่างเป็นทางการ เธอก็หวังจะแสดงผลงานชุดนี้ด้วยตัวเอง กริษฐา ดีมี ThaiPBS รายงาน